อยู่แม่วันหนึ่งเด้อ
อยู่กับแม่วันหนึ่งเหรอ ได้ เราจะโทรบอกเมีย เราจะโทรบอกภรรยานะ ให้แม่ให้อยู่วันหนึ่งใช่ไหม ได้ ได้ คิดถึงจังเลย หอมแก้มดิ แก้มนุ่มจังเลยอะ โอ้ย น่ารักจังวะคนอุดรเนี่ย คนอุดรน่ารักจัง ลืมตาจ้ะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ลืมได้ไหม นะ โอ้ย ขี้ตาปุ้ย เต็มเลย
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ
เออ แสบตามั้ยเหรอ แสบตาไหม หนาวตลอด ต้องห่มผ้าตลอดเลย